สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถใช้งานสวยๆหนึ่งคันนะครับ อึดถึกทนใช้ง่ายดูแลสบาย คันนี้ Toyota Corolla Altis รถบ้านแท้นะครับ เป็นตัวท็อปนะครับ Center Lock Airbag เอ บี เอส Disc Brake เป็น Disc Brake สี่ล้อเลยครับ คันนี้ชุดแต่ง ที อาร์ ดี นะครับ ล้อขอบ สิบเจ็ด ใครสนใจอยากได้ใช้งานนะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ อยู่มินบุรีครับ บริการจัดส่งทั่วไทยครับ บริการจัดส่งทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทยนะครับ คันนี้ถึงปีจะลึกหน่อยแต่ก็ยังได้ผ่อนนะครับ ผ่อน สามพัน กลางๆนะครับ ผ่อน ห้า ปี รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ใครกำลังหาใช้งานนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ คันนี้สวยๆครับ ไม่มีชนหนักเป็นรถบ้านแท้นะครับ ไม่ใช่อดีตแท็กซี่ คันนี้นะครับ ไมล์แท้ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลเมตรนะครับ ใครที่สนใจนะครับ สุดคุ้มนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันแปด เป็นไมล์แท้นะครับ ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลเมตร คันนี้แจ้งมาว่าเคยติดแก๊สอยู่ประมาณ หก เดือนถอดออกเรียบร้อยนะครับ ไม่ได้แจ้งลงเล่มนะครับ ถ้าผมไม่บอกหรือช่างไม่บอก คนซื้อไปใช้งานถ้าไม่มีความรู้ดูไม่ออกแน่นอนนะครับ บอกเลยว่าแจ้งตรงแจ้งชัดไม่มีหมกนะครับ สุดคุ้มนะครับ ถึงจะเคยติดแก๊สติดแป๊บเดียว และรถก็ใช้น้อยมากๆนะครับ รถน้ำมันบางคันยังใช้เยอะกว่านี้เลยนะครับนี่ครับ ไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น นะครับ ใครที่สนใจนะครับ ชมเช็คทดลองขับนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทย ขออนุญาตขายราคานี้เลยนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถเช็คเก็บงานมาเรียบร้อย รับประกันเกียร์เครื่องยนต์ให้อีกหนึ่งเดือนนะครับ สุดคุ้มแน่นอน สภาพบอกเลยว่าใครได้ไปก็ใช้ได้ยาวครับ ด้วยความทนทานดูแลง่าย อะไหล่หาได้สบายใจ แท้เทียบเทียมอะไหล่มีเยอะครับ ชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลย รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ไม่เคยชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำเอกสารครบพร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอน ปี สองพันแปด นะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปนะครับ ตัวท็อปจะเป็นดิสเบรกสี่ล้อ แอร์แบ็กนะครับ รถก็สวยมากๆเลยนะครับ สำหรับคันนี้ภายในเป็นระบบไฟฟ้า กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับ ใครเข้าใจสนใจนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท จะสดจะผ่อนเตรียมตัวได้เลยครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทย จัดส่งทั่วไทยนะครับ ถึงปีจะลึกแต่ก็ยังได้ผ่อน เหมาะสำหรับสมาชิกที่เข้าใจและกำลังหารถใช้งานนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ผ่อนก็ชิวๆนะครับ เอาไปอำนวยความสะดวกเดินทางใกล้ไกลสะดวกปลอดภัยเดินทางได้เลยครับ ฝนตกแดดออกไปได้ครับ ไปใกล้ไปไกลไปได้ครับคือทนอึดถึกนะครับ แล้วก็ไม่ใช่รถแท็กซี่นะครับ ห้ามถามย้ำนะครับ อันนี้คือรถบ้านแท้นะครับ ผมแจ้งชัดเจน ใครที่สนใจนะครับ สภาพนี้นะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถสวยรถดีคัดเช็คเก็บงานเรียบร้อย ใครถูกใจเข้าใจมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ ใครไม่อยากได้ล้อ สิบเจ็ด มีล้อเดิมให้นะครับ มีล้อเดิมให้ ขอล้อเดิมได้ครับ ใครไม่อยากได้แบบนี้นะครับ เอาไปขับเดิมๆ มีล้อเดิมให้นะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับ สวยๆครับ คันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ